ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BAR BE KARN นะครับผมกับผม BAR BE KARN นะครับ ก็ ครั้งนี้จะเป็นเนื้อหาของสงครามโลกครั้งที่2ครับ ก็คือต่อจากเนื้อหาครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมพูดในเรื่องของการที่เยอรมันบุกโปแลนด์นะครับ แล้วก็เขายึดครองโปแลนด์ในปี 1939 นะครับผมก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าครั้งต่อไปผมจะพูดถึงในเรื่องของหลังจากที่เยอรมันเข้ายึดครองโปแลนด์ได้แล้วเนี่ย ก็เป็นการพิสูจน์อำนาจทางตะวันตกนะครับ จะกล้าทำอะไรเยอรมนีได้บ้างนะครับผม ก็ครั้งนี้นะครับจะเป็นการบอกเล่าว่าหลังเหตุการณ์หลังจากที่เยอรมันเนี่ยบุกโปแลนด์สำเร็จแล้วเนี่ยก็ได้หันไปโจมตีฝรั่งเศสและอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นสงครามที่เริ่มลามเป็นการใหญ่โตแล้วนะครับก็เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงเนี่ยก็สำหรับเยอรมันเนี่ยบุกอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยเนื้อหาผมจะแบ่งออกเป็น2 EP แล้วกันนะครับส่วน EP นี้จะเป็นการพูดในส่วนของเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเขาบอกว่าในอังกฤษนะครับสัญญาณเตือนภัยนะครับได้ดังขึ้นนะครับเป็นสัญญาณเตือนภัยทางอากาศนะครับก็คือมันมีการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินของกองทัพอากาศเยอรมันนะครับลูกวัฟเฟิลนะครับภายในไม่กี่นาทีนะครับหลังจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยเนวิลเชมเบอร์เลนเนี่ยประกาศว่าความมุ่งร้ายได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับที่จริงนะครับอังกฤษเนี่ยถึงจะได้ทำสนธิสัญญาไว้กับโปแลนด์นะครับว่าคุ้มครองอธิปไตยของโปแลนด์เนี่ยว่าถ้าโปแลนด์ถูกรุกรานเนี่ยอังกฤษกับฝรั่งเศสต้องเข้าช่วยนะครับแต่ความเป็นจริงก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยก็แทบไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือโปแลนด์เลยนะครับอย่างที่ฮิตเลอร์พนันไว้พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรเมื่อประกาศสงครามเข้านะครับทั้งสองประเทศครับเริ่มเคลื่อนไหวก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับเร่งมือการป้องกันการบุกทางอากาศนะครับปืนต่อสู้อากาศยานเนี่ยถูกวางไว้ในเมืองใหญ่นะครับมีการสร้างที่กันภัยนะครับสำหรับป้องกันระเบิดที่จะถูกทิ้งมาจากเครื่องบินนะครับของเยอรมันนะครับเด็กๆเนี่ยก็ถูกอพยพนะครับทุกคนต้องถือหน้ากากกันพิษนะครับและมีการแนะนำให้ปิดไฟในช่วงกลางคืนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นักบินเยอรมันเนี่ยหาเป้าหมายเจอนะครับผมทหารอังกฤษนะครับเริ่มส่งกองกำลังต่างประเทศนะครับ 100,000 นายไปยังฝรั่งเศสนะครับทัพฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้บุกนิดหน่อยนะครับเข้าไปในแนวของเยอรมันนะครับแต่ก็ไม่ได้ยอมเคลื่อนที่เกินรัศมีการป้องกันของปืนใหญ่ฝ่ายตัวเองนะครับผมก็ไม่ได้กระทบอะไรสำหรับเยอรมันเยอะนะครับเขาบอกว่าการเริ่มต้นเนี่ยยังอยู่ในมือฮิตเลอร์อย่างมั่นคงนะครับและอย่างน้อยเนี่ยฮิตเลอร์เขาก็รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ Blitzkrieg เนี่ยใส่โปแลนด์เนี่ยที่เยอรมันได้ทำเนี่ยถือเป็นความสำเร็จนะครับอย่างน่าตะลึงสำหรับฮิตเลอร์นะครับเขาได้ปราบทั้งประเทศภายในไม่เกิน 4 สัปดาห์ ก็คือไม่ถึง 4 สัปดาห์ครับโปแลนด์ก็ล่มสลาย และเขากระหายจะเอาอีกคือแบบต้องการอยากได้ดินแดนเพิ่มอีกนะครับดังนั้นเขาสั่งให้นายพลเนี่ยวางแผนโจมตีอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับ 1939 นะครับไม่ถึง 2 เดือนเองนะครับหลังจากที่โปแลนด์ล่มสลายนะครับเสนาธิการของฮิตเลอร์เนี่ยเขาถึงกับตกใจนะครับเพราะว่ากองทัพเยอรมันส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในภาคตะวันออกของโปแลนด์นะครับและถ้าจะบุกอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยก็คือต้องย้ายมาภาคตะวันตกนะครับและที่สำคัญก็คือกองทัพที่เยอรมันที่บุกไปในโปแลนด์เนี่ยยังมีการสูญเสียนะครับก็คือมันยังมีความเสียหายอยู่จากการที่ได้ทำยุทธวิธี Blitzkrieg ในโปแลนด์นะครับผมก็คือเขาบอกว่าปืนต่อต้านรถถังของโปแลนด์เนี่ยตอนช่วงที่เยอรมันบุกโปแลนด์นะครับได้ทำลายแพนเซอร์เกราะเบานะครับไปเป็นหน่วยๆเลยนะครับก็คือน่าจะพังเยอะมากและ1ใน4เนี่ยของเครื่องบินของกองทัพอากาศลุฟท์วัฟเฟิลของเยอรมันเนี่ยก็ได้สูญหายไปด้วยนะครับแพนเซอร์นั้นนะครับก็คือรถถังแพนเซอร์เนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับแต่ข้อเสียก็คือไม่เสถียรนะครับและพวกมันเนี่ยมักวิ่งล้ำหน้าทหารกองหนุนหรือทหารราบเนี่ยมากเกินไปหลังถกเถียงกันอย่างหนักนะครับในผู้บังคับบัญชาระดับสูงของเยอรมันนะครับฮิตเลอร์เนี่ยก็ตกลงนะครับยอมเลื่อนการบุกรอไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิถัดไปนะครับถัดมาที่เหล่าของกองทัพเรือเยอรมันบ้างนะครับก็คือผู้บังคับบัญชาหน่วยเรือดำน้ำนะครับนายพลคาร์ลเดนิชนะครับวางแผนตัดเส้นทางลำเลียงของอังกฤษนะครับข้ามแอตแลนติกนายพลเดนิชเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการเรือยูโบ๊ทก็คือเรือดำน้ำเนี่ย300 ลำนะครับแต่เขามีเรือดำน้ำอยู่เนี่ยกองทัพเรือเยอรมันเนี่ยมีเรือดำน้ำอยู่เพียงแค่38 ลำเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามครับนายพลเดนิชเขาต้องการให้แน่ใจว่ายูโบ๊ททุกลำเนี่ยจะต้องอยู่ในทะเลนะครับในวันที่ 3 กันยายนก็คือต้องออกปฏิบัติการในทะเลตามแผนนี้ในวันที่ 3 กันยายนเนี่ยมันคือวันแรกของสงครามกับอังกฤษคืนนั้นนะครับเชื่อว่านะครับเป็นอาวุธ U-30 นะครับที่จมเรือเดินสมุทรแอลทิเนียนะครับโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้านะครับเขาบอกว่ามีคนตายไปถึง 112 ชีวิตนะครับรวมถึงชาวอเมริกันเนี่ย26 คนนะครับราชนาวีอังกฤษเนี่ยทำให้เยอรมันเนี่ยเหมือนคนแคระนะครับเพราะราชนาวีอังกฤษเนี่ยมีเรือรบใหญ่เนี่ย23 ลำนะครับเยอรมนีไม่มีนะครับแล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบิน 5 ลำเยอรมันก็ไม่มีอีกนะครับดังนั้นครับหลังจากเหตุการณ์เรือเดินสมุทรแอลทิเนียจมเนี่ยอังกฤษได้ประกาศสกัดกั้นท่าเรือเยอรมันทั้งหมดนะครับแต่ถึงอังกฤษเนี่ยจะมีเรือรบจำนวนมากนะครับมากกว่าเยอรมันก็ตามเนี่ยราชนาวีอังกฤษก็ยังมีเรือคุ้มกันที่น้อยไปนะครับสำหรับการที่จะทำงานนี้ได้ก็คือปิดกั้นท่าเรือแล้วก็คุ้มครองเรือเดินสมุทรทั้งหมดนะครับที่ผ่านเข้าออกอังกฤษเขาบอกว่าเรือสินค้าเนี่ยหลายลำเนี่ยต้องเดินทางตามลำพังนะครับพอถึงสิ้นปี 1939 เนี่ยเรืออีกกว่า100ลำก็ถูกจมนะครับมันเห็นได้ชัดว่าอังกฤษเนี่ยได้ดูถูกการคุกคามของเรือดำน้ำเยอรมันอย่างน่าเศร้าถัดมาครับในวันที่ 17 กันยายนนะครับเรือ U-29 นะครับของเรือก็คือเรือดำน้ำเยอรมันนะครับได้จมเรือบรรทุกเครื่องบินอังกฤษนะครับกอเรเจสนะครับต่อมาก็คือวันที่ 14 ตุลาคมนะครับเรือรบใหญ่รอยัลโอ๊คของอังกฤษนะครับก็ถูกจมอีกนะครับผมเพราะว่าเรือ U-47 เนี่ยบุกผ่านแนวป้องกันของทหารเรือหลักอังกฤษนะครับที่สกาบาโฟลนะครับในฮอกบี้มาได้ขณะเดียวกันครับทัพเรือผิวน้ำที่เล็กของเยอรมันนะครับยังถูกปล่อยออกแนวทะเล ในทะเลเหนือ พวกมันจมเรือพาณิชย์เดินสมุทรแต่ที่สร้างปัญหาสุดให้กับอังกฤษก็คือเรือรบกราฟเฟนะครับถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อจมเรือพาณิชย์ปืน 11 นิ้วของมันเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายให้กับเรืออื่นได้อย่างดีมากๆนะครับและเรือเนี่ยยังมีความเร็วที่จะหนีเรือรบอื่นพ้นด้วยนะครับก็คือเมื่อเจอเรือรบที่เหนือกว่าเรือของมันเนี่ยถือว่าเป็นเรือรบที่ตามล่าและกำจัดยากนะครับเขาบอกกราฟเฟเนี่ยได้หนีจากอังกฤษนะครับก่อนการคุกคามจะเริ่มไม่นานนักครับมันก็อาละวาดแถวมหาสมุทรแอตแลนติกใต้อินเดียในที่สุดนะครับเรือลาดตระเวนอังกฤษเอ็กซิเดอร์เอแจ็คและอาร์คิลิสนะครับดักมันได้ที่ทางฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้นะครับเรืออังกฤษเนี่ยสร้างความเสียหายให้แก่เรือรบเล็กใหญ่ของเยอรมันครับจนมันต้องหลบภัยในท่าอุรุกวัยอันเป็นกลางของมอนเตวิดีโอนะครับจากนั้นครับเยอรมันก็ถูกหลอกอีกว่า ให้คิดว่าแบบยังมีทัพเรืออังกฤษที่แข็งแกร่งเนี่ยกำลังจะมาถึงพวกเขาเพื่อกำจัดพวกเขาเร็วๆนี้นะครับเมื่อกราฟเฟเนี่ยถูกสั่งให้ออกจากท่านะครับหลังจากได้รับข่าวนั้นนะครับกัปตันเรือกราฟเฟเนี่ยตัดสินใจจมเรือตัวเองนะครับแทนที่จะเสี่ยงการถูกทำลายหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับลูกเรืออังกฤษเนี่ยเมื่อได้รู้แล้วว่าเรือกราฟเฟจมเนี่ยลูกเรืออังกฤษเนี่ยกลับบ้านนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษนะครับจากประชาชนชาวอังกฤษแต่นี่เป็นความสำเร็จชัดแจ้งหนึ่งเดียวนะครับโดยกองทัพอังกฤษในฤดูหนาวปี 1939 นะครับถึงอังกฤษนะครับจะได้สุขกับชัยชนะนี้นะครับแต่ก็ได้ไม่นานนะเพราะว่าทันทีที่สงครามเริ่มขึ้นเนี่ยอังกฤษก็เริ่มเสียเรือจำนวนมากนะครับให้กับทุ่นระเบิดของเยอรมันนะครับที่เป็นปริศนาก็คือไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยเรือเนี่ยไม่ได้วิ่งไปชนมันนะครับแต่มันดันระเบิดเมื่อเรือวิ่งเข้าใกล้ๆนะครับและแล้วนะครับคืนวันที่ 22 นะครับพฤศจิกายน 1939 นะครับมีผู้พบเครื่องบินเยอรมันเนี่ยหย่อนทุ่นระเบิดขณะน้ำลงนะครับที่ปากแม่น้ำเทมส์ก็คือแม่น้ำเทมก็เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางกรุงลอนดอนแต่นี่ก็คือเอาไปปล่อยที่ปากน้ำเทมก็กะว่าถ้าเรือแล่นออกจากปากน้ำก็กะว่าให้โดนนะครับได้ทำลายเรือและปิดปากอ่าวได้มีการปลดชนวนนะครับก็คือทุ่นระเบิดที่เอามาทิ้งเนี่ยอังกฤษได้มีการกู้และปลดชนวนจากโคลนนะครับโดยระเบิดเนี่ยถูกพบว่าจะระเบิดเนี่ยโดยสัญญาณแม่เหล็กนะครับจากเรือที่ผ่านใกล้ๆเคียงนะครับทางแก้ก็คือต้องลดสัญญาณแม่เหล็กลงนะครับของเรือแต่ละลำที่วิ่งผ่านใกล้ๆนะครับโดยแขวนสายเคเบิลนะครับทองแดงรอบลำเรือนะครับจากนั้นก็เดินกระแสไฟผ่านกระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการ degaussing นะครับ เมื่อใช้ degaussing เนี่ยกับเรือทุกลำเนี่ยอันตรายจากทุ่นระเบิดแม่เหล็กของเยอรมันเนี่ยก็ลดลงอย่างมากนะครับผมแต่เมื่อปี 1940 เริ่มขึ้นเนี่ยสงครามกลับเงียบนะครับก็หลังจากที่เจอเรื่องวุ่นวายสักพักในพอเข้าฤดูหนาวเนี่ยต้น 1940 ก็คืออากาศหนาวนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ค่อยทำอะไรนอกจากลาดตระเวนและฝึกนะครับและพยายามทำตัวให้อุ่นเนื่องจากเป็นฤดูที่หนาวที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับก็นี่ก็เป็นช่วงฤดูหนาวอยู่นะครับก็เดี๋ยวเยอรมันเนี่ยก็อย่างที่เรารู้แล้วเมื่อกี้ว่าเขาเลื่อนการบุกเนี่ยไปเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิถัดไปนะครับก็เดี๋ยว EP ถัดไปเนี่ยผมจะพูดในส่วนของเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วเนี่ย เยอรมันเนี่ยจะเริ่มโจมตีอะไรยังไงก่อน ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อยากให้ติดตามนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เยอรมันเนี่ยจะโจมตีใช้กลยุทธ์บลิตครีกนะครับกับอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับจนบอกได้เลยว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยงงไปเลยครับก็เพราะว่ากองทัพ2กองทัพเนี่ยมีปรัชญาในการทำสงครามที่แตกต่างกันนะครับเรากำลังจะได้เห็นแนวคิดของ2กองทัพนี้นะครับกำลังจะมาชนกันนะครับและเป็นการตัดสินว่ากลยุทธ์ใครดีกว่ากันนะครับก็ขอให้ติดตามกันนะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ผมครับ